สวัสดีค่ะ Katsuyo Gamer เองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Diversity กับคุณคนที่กำลังทำบ้าอะไรอยู่ไม่รู้หลังกล่อง คุณทำบ้าอะไรอยู่เหรอคะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
เงา
เนี่ย
และนี่ก็คือคุณ
ฮิโรกิเพลเองค่ะโคค่ะ
ปลาข้าวขาว
ฮิโรกิเพลเองจ้าจาก TWIN PP GM จ้า
โอเค งั้นเราไปกันเลยกัน เมื่อกี้ปรับกันไปแล้วนะจัดเขาเข้าไป
อ่ะ เออปรับแล้ว
<laughs> ว่าจะปรับเสร็จ
<laughs>
เราให้เกียรติคุณได้เข้าไปในห้องสีขาวๆนั่นเลยฮะ
อะไรอะ
มันเป็น introduction นะ ไม่ตายหรอคะเข้าไปเถอะ
ขนแกะขาว
โอเค ก็เขาบอกว่าให้ใส่เข้าไปในกล่อง ก็จัดการเลยนะฮะ กล่องฮะกล่อง ก็แมปนี้ก็เราก็ต้องไปผ่านด่านต่างๆ แล้วก็เอาขนแกะมาอย่างที่เห็นนะฮะ แค่นั้นแหละ ไม่ยากไป
รู้ไหมว่าอาหารตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
สอง
ให้ฆ่าไหมฮะ เมื่อกี้คุณฆ่าเราอะ ไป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 ช่างเถอะไปไปไป
ให้หิวตายไปเลยใช่ไหม
ในฐานะแขกรับเชิญนะฮะ เราให้เลือกฮะ ให้คุณเลือกว่าคุณจะเล่นอะไรก่อน เลือกครับ แหมเลือกสีสวยซะด้วยนะคะ
สีชอบเองอะดิ
คุณอ่านหรือยังว่ามันคืออะไร
ไม่อ่าน
ทำเอาคุณอยู่ไหนนี่ คุณอยู่ไหนนี่
อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
เอากำเขาไม่เห็นนี่ เอาเห็นละ
เอ้ย
ความหิวเต็มยัง
ใจเย็น เต็มแล้ว
โอเค ทีนี้กด เรากดปุ่ม อย่ากดมั่วนะเลย แล้วก็คุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราได้เลือก อะไรวะ Arena ก็คือให้ค่า ใช่ป่าวะ น่าจะให้ค่าแหละ
ให้กดอะไรอะ
ไม่ต้องกดหรอก เอาไม่ได้กดปุ่มนั้นหรอ
กดใช่ไหม
กดดิ กดดิ เออ แค่นั้นแหละ เราไปกันเถอะ โอเค มาดิเฮ้ย
โอ้ซิลเวอร์ฟิช
ดูกันว่าใครจะฆ่าเสร็จก่อน
อืม
มันก็อาจจะแหลกนิดนึงนะ เราจะลาด นี่ เดี๋ยวเจอเราลาด เดี๋ยวเจอเราลาด เราจะลาด
อืมจะตีกันเองอะอืมอืม
<laughs>
<laughs>
มันก็อาจจะแหลกนิดนึงเพราะว่าแมปใหญ่มาก
คนเปิดอะไร
ใครคนเปิด อ๋อ มันรวมกันนี่ งั้นเราก็แข่งกันไม่ได้เลย เออ มันรวมกัน
เอ้ย
มันชนะแล้วเราไปละเรื่องของนายแล้ว
ไม่
บ๊ายบาย
ไม
ไอ้้ทำไมเอาบันไดหายกำ เฮ้
อ้าว
ไม่มีบันไดเราวิ่งไปหาอะไร อ้ายจะตายจะตายจะตายเย่ เรารอดแล้วบ๊ายบายพวก
ไม่ เกือบ
Regeneration เอารอดว่ะ
เหนือหนึ่งดวง
สองอันกดทั้งสองอันกดทั้งสอง จะให้ตีลงไปไหม
ไม่
กดทั้งสองอันเลยเราไปกันเถอะ ให้นายเดาฮะให้นายเดาว่าข้างล่างนี่มีตัวอะไร
สลาม
เอากำมันเห็นนี่ โอเวอร์เลอร์เลยลงมาช่วยกันหน่อยสิโถเอ้ย กำโคตรแหลก โอเค นายสังเกตอะไรไหมฮะ
ไม่
กำฮะ นายสังเกตไหมว่าพอด่านยิ่งเยอะมันเราต้องยิ่งฆ่าเยอะฮะ
เออนั่นสิ
กำเราจะตายแล้ว เราตายแล้ว
ไม่ใช่จะตายแล้วตายแล้วแหละ
ทำดิ ทำไมมันไม่ save ให้เราอ่ะ อ้าย silverfish กำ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  โอ้ยให้ปล่อยให้คุณเขาลุยเดี่ยวก็ได้นะเขาลุยเดี่ยวจบแล้วนะ
ไม่ตาย
แล้วเราก็ปล่อยเขาไว้ในดงสลามนะ โคตรโกงเลย หลบไป
เสียงโคตรดังเลย
เอาตายไปแล้วนะครับหนึ่ง เอามันโดดได้อะสลามปีนบันไดได้
เออ
ความรู้ใหม่ สลามมันปีนบันไดได้ด้วยเหรอ
อ้าว
เฮ้ยสลามมันปีน
respawn
สลามมัน
respawn
ฮะ
เออได้แล้วคิดว่า respawn ไม่ได้
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย silverfish
สลามมันปีนบันไดได้ด้วยว่ะ
อ่า อ้าวซวยดิ
เนี่ยโถยเนี่ยมันปีนขึ้นมาได้เนี่ยดูดิ เราค่ะเนี่ยดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันปีนบันไดได้อ่ะ ขึ้นมาเร็ว
โอ้ my god
ขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วไป คุณต้องรีเจนไหมเอา
หลีตรงนี้
ไป โอ้ลืมให้คุณเดา
สวัสดีสลามไฟ
ลืมให้คุณเดา
สวัสดีสวัสดี
ก็
จะตายแล้ว
เอากำคุณ นะ คุณน่ะมาช่วยกันหน่อยสิคุณอย่าหลบมุมสิ
เออหลบบ้าอะไร
กำขึ้นไปรีเจนก็ไม่ได้ด้วยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ย
ไม่สิว่าฟิตอย่านะลูกอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณที่เป็นตัวฮอตล่อให้เรานะ เอากำจะวิ่งถึงก่อนซะงั้นเลย หลบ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 เอากำอย่าทิ้งเรา อย่าทิ้งเราไม่
ใครเรียกเราเราหูฝาดแหละ
ใจร้าย เอากำดิอะไรนี่ เอากำกำเดี๋ยวเรามานะ โอเคกลับมาละ คุณมันแบบนี้มันควรจะเฮ้ยดาบ แบบนี้มันควรจะให้เราเกิดที่ที่เราตายไม่ใช่หรอ
อืมนั่นสิ
เดี๋ยวเราขอหรี่ไอ้ render หน่อยนะโคตรแหลกเลย โอ๊ยโอ๊ย
แต่ตอนเนี้ยจะตายแล้ว
อย่าตายเพราะพวกเอานี่ไงมันมี checkpoint อ่ะ
ฮะ
นั่นไง ก็แสดงว่ามันต้องผ่านไปกี่ด่านนี่แหละมันจะถึง checkpoint
ไม่ทันแล้ว มาไกลเกินไปแล้ว
ไม่นะแล้วเราจะไปเอานั่นบันไดอะไรอะครับคุณ <laughs> มันทำไมบันได คุณเราจะตายแล้วอ่ะ no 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 นี่ไงเรามีเราขึ้นมาอยู่นี่แล้วคุณ <laughs> เมื่อกี้เราจะตบคุณอยู่แล้วนะ return อยากกดนั่นกลุ่มนั้นนะ โอเค เอาทำไมเราไม่ได้อะ
อ่ะ อยู่นี่
ได้แล้ว ไปต่อ
ขึ้นมาจัง
อ่ะคุณเดาว่าด่านนี้จะเป็นอะไรเราเดาว่าเป็นสเกล
เราเดาว่าเป็นซอมบี้
ลงมาดิ
ลงมาแล้วนั่นไงซอมบี้
เอาเอา เฮ้ยเดาถูกหรือว่าเห็น
ไม่เห็นโว้ยเราก็คิดว่า
ข้างหลังคุณอะข้างหลัง
เห็นแล้ว อืม
อยู่ไหนเอ่ยพี่บี้
สลามนี่ก็มาจัง
ออกมาให้เราขอลายเซ็นหน่อย
นั่นมันบี้เดอะสตาร์
อันนี้บี้เดอะสตอ
<laughs> เดี๋ยว
ข้างหลังคุณอะเป็นขบวนเลยอะ
เสียงโคตรดังเลย
อันนี้บี้เดอะสตอ
ขอปรับหน่อยนะ
ผู้ใหญ่
เพราะมันดัง
เนอะ
ดังมากด้วยเสียงซอมบี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ปกป้องเราด้วยเราก็จะปรับ ขอบคุณ ใหญ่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 
ใหญ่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 
ข้างหลังคุณข้างหน้าคุณข้างๆคุณก็มี คุณเหมือนจะดังนะเนี่ย
ฮะ
พี่บี้เขามาลุมขอลายเซ็นคุณด้วย
ถุย ไม่ใช่แล้ว อืมซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ข้างหลังคุณอะข้างหลังคุณ
อ้าว
หมดแล้วเลย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้วเหมือนกัน เย่เย่เย่คุณมาเร็ว
รีบแปะบันไดดิลูก
เอากำ
เออ
<laughs> เอากำคุณอย่าเพิ่งขึ้นสิคุณรีบจังเลย
เออ
เฮ้เฮ้ หยุดหน้าคุณ คุณ เรายังไม่ตายอ่ะ
เราก็ยังไม่ตายแต่เสื้อเราจะแตกแล้ว
โอเคคุณ <laughs> เราปักบันไดให้เสร็จแล้วถึงมันจะทำให้หน่อยก็
ไม่ปกป้องเราเลย
อันนี้คือยาอะไร เราปกป้องอยู่นี่ไงเราปักบันไดให้แล้วนี่ไง
มันไดพ่อสิ
<laughs> เอากำไม่เห็นได้เลย อยู่ที่คุณใช่ไหมเนี่ย
เปล่าไม่ได้อยู่กับเราอย่า
คุณหลบงั้นคุณหลบ เขาบอกว่าไอตัวเชนเนี่ยมันมีฤทธิ์กัน แรงระเบิดได้จริงเหรอ
ไม่รู้
ทดสอบมาไหม
ไม่
<laughs> เฮ้ยคุณลืมให้คุณเดาอ่ะคุณเดาว่าด่านนี้เป็นตัวอะไร
สเกล
คุณเก่งมากเลยนะเนี่ย
ประชด
<laughs> คุณอย่าล้านเราสิคุณ
อะไรมันก็เท่ากันปะ
คุณล้านเราอ่ะ ตกลงนี่เล่นไมน์คราฟหรือเล่นเอล
ไม่รู้
รำ เราเกลียดสเกลที่สุดเลยเนี่ย
ใช่มันชอบยิงไง
มัน ยิงชอบยิงไม่ว่านะถ้าเป็นเวอร์ชันแต่ก่อนแต่มันยิงแม่นขึ้นนะเด็ก
เออ
ให้โดนทุกอันเลย อีก9 ตัวเองคุณสู้ๆนะ
อีกเก้า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเหมือนแบบตัวเองจะไม่ช่วยอะ
ให้
โอ้โห
ไม่เป็นไรเราต้องเป็นแบบว่าเราต้องมาช่วยเพื่อนนะ
support อะไรประมาณนั้นเหรอ
ต้องพอ
จะตายแล
อุ้ย้เรียกอีกแล้วอ่ะ
ว จะตายแล้วอีกสองดวง
เอ้ยคุณอย่าเพิ่งทิ้งเรา
ขอโทษนะชอบทิ้ง
มันก็หยุดอัดไป มันหยุดอัดไป2รอบแล้ว
เฮ้ยมาปีนได้มาปีนได้
ถ้าวิดีโอมันขาดก็ขออภัยด้วย โอ้ย
อือหือปีนได้เหรอปีนได้ปีนได้
เนี่ยคุณเคยเห็นมอดที่มันทำให้ม็อบกลายเป็นผู้หญิงไหมคุณพูดได้แหละ
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
เนี่ยเคสไปเดอร์โคตรน่ารักเลย
อืม นะ
คุณขอมั่ง
อูเลือดแบบเหลือสองอ่ะไม่รู้รอดมาได้ยังไง
เพราะคุณเก่งไงคุณว่าในอันนี้คืออะไร
Enderman ไม่จบ
เราเห็นด้วย เอาสไปเดอร์โอ้ยโหดอ่ะ
โอ้โหโหดกว่าเดิมอีกอืม เอาโบ
จะให้ค่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
งั้นคุณเล็ง โอ้ย ค้างเลยครับผม มันก็อัดได้นี่นึกว่าสงสัย ทำไมมันหยุดอัดวะ ก็ถ้ามันขาดก็ต้องขออภัยอย่างสูง
มาดูของเราสินะ <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวส่งถ้าเกิดใครคิดว่าขาดไม่ได้อารมณ์เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปที่ channel ของคุณ
ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์ด้วย
คาข้าวขาว <laughs> หรือคุณมิโลกิ
เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอื
ตายแล้ว
อ
เราตายพร้อมกันเลยยินดีด้วยนะ
ใช่ว่าแต่มาอยู่ตรงแมงมุม
บ๊ายบาย กำอย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่ เออ เออมันยุ่งกับเราอะ
ดีใจด้วยล่ะ
มันไม่แล้วอะไร
คุณ ฆ่าแมงมุมได้ไหม เอ้ยลองดิถ้าเลขมันจะลดหรือเปล่า เลขไม่ลดว่ะไป
ไม่เห็นชื่อมันเขียนว่า spider jockey คืออะไรสักอย่าง
ไม่ เผื่อเราฆ่าอื่นแล้วมันลดไงเราจะได้ไม่ต้องไปบวกกับไอ้พวกโหด
อือหือดูเขานะฮะ
เรียกเกรียน
เออ
เอื้อเอาคุณใช้ฉันเป็นตัวล่อ
ไม่ได้ใช้เราเป็นคนดีจะตาย
โอ้โหนี่ตาย
ดีจนจะตายอ่ะ
คุณตายไปหลายรอบแล้ว คุณตายไปหลายรอบแล้วจริงๆ
อืมใช่แต่อย่างน้อยฉันก็ช่วยพวกเธอนะ
สเกลปีนบันไดได้เยี่ยมเลย
เออเยี่ยมเลยใช่
คุณช่วยไอ้ตัวข้างหลังเขาก่อน
อะไรข้างหลัง
ช่างเหอะหมดละ
หมดแล้วเดี๋ยวไปหยิบบันไดให้ถ้าเกิดไม่ตาย
เอื้อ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 จะรอดไหมไม่รอดครับไม่รอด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 
อืม
คุณฝากด้วย
กดวิ่งไม่ได้ กดวิ่งไม่ได้กดวิ่งไม่ได้กดวิ่งไม่ได้
ทำดิเอาอย่างนี้ก็ไม่รอดสิครับคุณ ช่วยด้วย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 ไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอดเฮ้ยเรารอดว่ะ
กระโดดด้วยกระโดด
เอ้ยคุณมันขึ้นไม่ได้โอ้ยมันขึ้นไม่ได้
กระโดด
อย่างนี้มันขึ้นได้ที่ไหนเราเอาบันไดอีก2 อันมา
มันไม่อยู่ในตัวเราแล้วอ่ะ
เอาที่นี่ที่ไหน
ไม่ต้องแล้ว
เอามา checkpoint
ไม่ต้องแล้วโอ้โห
คุณคิดว่านี่คืออะไร
ใส่ ไม่เอาของหน่อยเหรอ
เราว่าเบส
เหมือนกัน เห็นมี glowstone เยอะมาก
งั้นคุณไปก่อนเลย
หวัดดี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 โอ้โห
สวัสดีนะเราเอง
อืมเอา
สวัสดีนะนี่เราเอง
น้ำขอ
สวัสดีนะนี่เราเองอย่าไปไหนสิ มาเร็วมาเล่นกันเถอะ
มาเล่นกันเถอะ
มาเล่นกัน ไอ้ยาจะตายแล้วอ่ะ
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
มาเร็วมานี่มามานี่มามานี่มา
เออ
เราพยายามล่อมันให้มันเข้ามาในน้ำอยู่ ขอดีๆแบบ
รู้สึกมันจะมองแต่เราอะเมื่อกี้
ก็โชคดีด้วย เฮ้ยฮะ พูดอะไรผิดหรือเปล่า
นะ
เขาพูดว่ายินดีด้วยดิ
ก็ไม่นะ
เหมือนกันเลยเนาะ
เออ
ทำไมคุณตายบ่อยจังนี่
กากไงโอ้โหไฟตรงหน้า
ดูเรายังไม่ตายเลยนี่ เราแอบในน้ำ
ฮะ ไรพี่
เอากำตาย
เอ้าไม่ตอบ
เอาคุณไฟไหม้
อืมร้อนแรงอ่ะร้อนแรงร้อนแรง
ร้อนแรงใช่ไหมร้อนแรงเอาคุณร้อนแรง
ร้อนแรงเข้าน้ำโกน
ร้อนแรง
จะตายแล้วจะตายแล้วเหลือหนึ่งดวง
บวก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 เลย
เออ
โอเคคุณเราชนะแล้ว ทีนี้เหลือแต่บันได
เดี๋ยวเรารอให้ หวัดดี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 
ขอบคุณค่ะคุณต่อไปแล้วบ๊ายบาย
หวัดดีหวัดดีหวัดดีไปแล้วบายบายด้วย
คุณเราจะตายเราจะ
เราเราก็โดด
ตายแล้วเราจะตายแล้วเราไม่เรารอดแล้ว
เราเหลือสองดวงฮะ
ขึ้นมาเร็วคุณขึ้นมา
อืมไม่ใช่มันขึ้นมาได้นะขึ้นน่ะบิน อู้ไฟต่อหน้าต่อตา
โอ้โห มันอาจจะบินเข้ามาได้ก็เป็นได้ เอาคุณคิดว่านี่ตัวอะไร
ขอดูก่อน ขอดู
เราเดาว่าวิเอาซอมบี้พิกแมนมันขึ้นแล้ว
สภาพแวดล้อม
โอ้โหเราต้องอยู่ใกล้ๆกันนะคุณ มันตีทีมันเป็นฝูงเลย
ใช่มันตีทีมาเป็น
ใครจะเป็นคนเปิดงาน
ลา แต่ อู้หูอู้หูอู้หู
ไม่รู้ไม่ชี้ให้เห็นหรือเปล่า
อู้หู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 เออ
<laughs> เอากำมันเอาเขาด้วยอ่ะ
โอ้เราต้องฝ่า rush ไปอีก
เราไม่ได้ฆ่าแก เราไม่ได้ฆ่าลูกแกซะหน่อยโถเอ้ย
ลูก เราก็ไม่ได้ฆ่าลูกนะเราฆ่าพ่อมัน
กำ เขาน่าจะมี checkpoint ให้ทุกอันนะคุณ
ใช่ เอ๊ะโดนไฟได้ไงวะ
ร้อนแรง ร้อนแรง
เออโดนไฟได้ไง เราสงสัยอ่ะ
ก็เบรกไงคุณ
อืมอืม
อีกตั้ง10ตัว
เออใช่แปดแล้ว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 เลือดเหลือครึ่งดวงเลือดเหลือครึ่งดวง
โอ๊ย เลือดเหลือ4ดวง
เออมันหันมาแล้วมันก็ตีขอบคุณพระเจ้าจอร์จ
จะตายแล้ว ตัวสุดท้ายฝากคุณด้วยแล้วกันนะ จะฝากได้ไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเราข้ามไปได้เดี๋ยวเราไปครับ
เราอยู่ข้างหลังคุณเลยอะ
อยู่ใต้เท้าเลยแหละ
ใต้ฝ่าพระบาท
หวัดดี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 
คุณเอาตัวเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คุณโชคดี้
วิ่งไปแล วว้า
ได้คุณ
อ้าวกดปุ่มแล้วไม่ได้กรรม
มันเขาอะได้ คุณควรจะปกป้องเขานะ
ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้นจะตายแล้ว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 
คุณปักบันไดให้ได้นะ ได้ไหมเนี่ย
อืม
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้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  อืม
ทำอะไรน่ะ เก็บพอยวะ ไม่เช็คหรอ
ไม่ว่ะ
ไม่เอามันไม่โกรธเราแล้วนี่ มันไม่โกรธเราแล้วอ่ะ
จะให้มันโกรธเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ฉันกล้าพูดมาก
<laughs> ก็มันแปลกๆมันคุณได้แล้วใช่ไหม
เอ้า ใช่
คุณไม่ต้องโยนมาก็ได้นะ โอเคปะ
นี่คืออะไร
เราเดาว่าเป็น Wither อะ Wither Skele ไม่ใช่ Wither Boss เอา Wither Skele
อืมคิดเหมือนกัน ไป
มันมีกี่ด่านวะเอา Enderman
Enderman
เอาของโปรดคุณมาแล้วอ่ะคุณเอามา2ด่านแล้วอ่ะ
อ่า ของโปรด
ทำไมไม่ตายสักที
เรื่องมัน20ไงมันก็ตียาก
20 เอง
อืม20แต่มัน warp ไง
ใช่เหรอคุณ
ใช่เห็น
วิชีพ
เราลง mod หนึ่งแล้วมันบอกว่าเริ่มมัน20ไง
อ๋อ mod อะไร indicator อะไรนั่นน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวเราดูก่อนเรามี mod เรามี mob wiki
ม็อบม็อบ
มันไม่ spawn แล้ว
อุ้ยไม่ spawn แล้วไม่ spawn มาก
ไปตายซะ เยี่ยม คุณอย่าพึ่งนะเรากำลังดูอยู่
จะตายแล้วครึ่งดวงครึ่งดวงครึ่งดวงสุดท้าย
Enderman
เฮ้ยมันมาเลงเราอ่ะมันมาเลงเราอ่ะมันมาเลง
spawn มาเล็งเหรอ
เออ
รีบไปหาหมอนะ
มาเลง ทุย
มาเล็งอะไรอ่ะ มาเล็งเต้านม
หุย
เออมี20 ดวงจริงๆด้วย
รักเสียง รักเสียงยาวๆไหม
มาเล็งเต้านม เย่เย่ เย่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 
เย่ จะตายแล้ว
ตัวไหนที่อ้าปากอยู่วะ มันต้องมีตัวหนึ่งที่อ้าปากอยู่ แล้วมันก็หายไปแล้ว เยี่ยมเลย
โอ้ซอมบี้ pigman มันยังตีเราอยู่อู้ my god
แต่มันไม่ตีเราแล้วอะค่ะ
ไม่เราเดินไปใกล้ๆมันแล้วก็มองหน้ามันแล้วมันก็ตีเรา
เรียบร้อยอ้าวยัง มันต้องตีกี่ทีวะ ตี5ทีไหมถึงจะตาย
อืม
เรียบร้อยอันนี้ตี4ที
เราตี6ทีป่ะเสียใจด้วย
1 2 3 4เอากำ แน่จริงอย่าวาร์ปดิ4
อือ
5
ตายไปหลายรอบแล้วเนี่ยเรากากสินะไม่ใช่
1 ทำไมเราไม่ตายเลยแสดงว่าเราเก่งสินะ
อ่า
<laughs> เอากำ ทุกตัวที่เราตีมันชอบวาร์ปหนีไป ไม่กล้าจริงว่ะโถ
แต่ของเราตีแล้วมันไม่วาร์ปอะเสียใจด้วย
ชิปเป่งจะตายแล้ว
วิ่งไปแล้ว
อยู่ไหนนี่
อยู่ตรง Enderman กำลัง regen เลือด
ไม่ได้ถามคุณถามว่า Enderman ตัวที่เราตีอยู่ไหน
อ้าวอีสิต โอ้ my god
เดี๋ยวเรา regen แป๊บ
อืม
คุณใช้ดาบ iron ตี
ถือดาบผิด ก็นึกอยู่ตรงนั้นเอ๊ะทำไมมัน
กำ แน่จริงอย่า warp ดิโดเอ้ยไม่เหมือน creeper เลยกล้าจริงวิ่งเข้ามาแล้วก็บึ้ม <laughs>
บึ้มเอืออ้าวมันตายพร้อมเราเลยกรรม
ดีใจด้วยนะ กำจะตาย ตายแล้วจะตายแล้วไม่นะไม่แน่จริงก็อย่า warp สิโถเอ้ยไหนแน่จริงอยู่อะ
อ้าวคนเก่งของเราจะตายแล้วคนเก่งของเราจะตายแล้ว
ตายบ้าอะไรล่ะชนะแล้วเนี่ย
วางบันไดยัง
ยังกำลังโชคดีนะที่มันไม่ได้เล็งเราทุกตัวไม่งั้นตายแน่เลย ถ้าเกิดมาเล็งเราทุกตัวเก่งแค่ไหนมันก็คง
เอ้ย Enderman มาอยู่ตรงไอ้เนี่ยอะไร zombie pigman
ช่างมันสิครับ
แปลว่ามันอยาก
วิ่งตามมาสิครับรออะไรโอ้ในที่สุดเขาก็ให้หัวเราแล้วครับ
กำลัง
เราได้หัวแล้ว
หัว อ๋อ
หมวกอะ
รอแป๊บ หลบตามันอย่าเลยชนมันแค่นั้นแหละอ้าโอ้เสียง
<laughs> เหรอแค่นั้นแหละเหรออย่าเอามันขึ้นมาสิเฮ้ย
มันขึ้นมาได้เหรอ
มันว้าวขึ้นมาได้ปะล่ะคุณ
โอ้มันติดหัวตายก่อนอะ
มันสูงกว่า3บล็อกอะตรงเนี้ย ตรงนี้เรามั่นใจว่าเป็น Wither Skele ครับ คุณเดาว่ามันจะมีกี่ด่านเราเดาว่ามันจะมี15
เราเดาว่ามันอาจจะมีถึง20
โอเค คนชนะได้เลือกด่านต่อไป เห็นไหมเราเดาถูก Wither เพราะว่านี่
แกบอก Wither Skele ไม่ใช่เหรอวะ
ไง Wither Skele
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพราะว่ามันไม่ค่อยโหดนะมันก็แค่ Wither
ไม่โหดแต่คือตายเลยตายรี
แต่เราไม่ตาย นี่ดูเราเก่ง
อืมเก่งจ้าเก่ง
ประสบการณ์ไหมครับ ตายแล้วครับจะตายแล้วไม่หยุดหยุดหยุด มาเป็นขบวนอย่างนั้นใครจะรอดหรอ
ขโมยขโมย what the ขโมย
บอกว่าขบวน ไม่เบ็ด
วิ่งไปแล้ว
โชคดีนะคุณ อีก2 ตัวเอง
หลบตา Enderman เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยถอยถอย
อีก2ตัวเองคุณ
อืม
เอ๊ะเห็นไหมเราไม่ได้เป็นคนตีมันคนแรกมันไม่โกรธเราแล้ว หวัดดีพวกหวัดดี มันไม่หยุดอัดแล้วแสดงว่ามันไม่ใช่ที่เมมสงสัยเราเปิดปิดปิดบ่อย อุ๊ยเกือบมองตามันเนี่ย หวัดดีพักพวกสวัสดีนะเราเองเราเป็นมิตรกับแกนะ อุ๊ยยายยังไม่ได้มองตาเลยป่ะเหอะ
เออ
ยังไม่ได้มองตาเลยแกกดอะไรเหรอ
ปะ
มาเดมาเด จมดินเลย ยังไม่ได้มองตาเลย แค่มองท้องเอง <laughs> สงสัยมันเป็น Enderman ผู้หญิง
บอกว่าฉันกำลังท้องอยู่เธอดูอะไรไม่ใช่
<laughs> อะไรของคุณ คุณยังไม่ได้ปักบันไดเหรอ
ใช่ก็เมื่อกี้แกบอกถ้ามัน
เอาคุณมันมี 14ด่าน
เรายังไม่สำรวจเลย
มันจบแล้ว
อ้าว
เย่
เย่
คุณอยู่ไหนนี่
โอ้อยู่นี่
สรุปมันมี14ด่าน เราเดาใกล้กว่า เราได้เลือกด่านต่อไป
เออ
สีเหลืองเสร็จแล้ว เราจะอัดคลิปนึงเป็น เรื่องหนึ่งนะ
อืม
โอเค ฉะนั้นอันนี้ก็จะจบคลิปก่อน โอ้ย ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะเจอ เออ ช่างเถอะ ก็วันนี้เราก็ได้เล่นอะไรนะ คุณเล่นอะไรนะ วันนี้ เราเล่นอะไรนะ
เออมาเล่นอะไรอะ
ทำอ่านอ่าน
แอเรียอะไรสักอย่าง
Arena วะ เราก็ได้เล่น Arena กันไปกับคุณคาข้าวคาว หรือคุณโคโค่คาว หรือคุณ <laughs> ไม่ชื่อดีวะคุณฮิโรกินะฮะ ก็
ฮะ
แค่นั้นแหละ
อู้
คุณพูดอะไรหน่อย พูดจบคลิปหน่อย
ไม่
อ๋อ งั้นก็บ๊ายบาย
ได้ โอ้